อ้าวแล้วมาจำคนผิด
น้องหนังสือบอกว่าเขาไม่ให้รายงานพี่
รักษาตลอแล้วก็ฝากของค่ายเดี๋ยวผมให้หัวหน้า
ต้อง มาประจำสวกก็ ตัว จากการที่ได้ประชุม กับทีมงานนะฮะทีมงานที่ทำงานก็มีของ สืบสวนภาค 2สืบสวนจังหวัดชลบุรีแล้วก็ของสืบบ้านบึงนะฮะซึ่งวันนี้ก็มีท่านรองผู้การ ของชลบุรีมาทั้ง3ท่านแล้วก็ผู้กำกับบ้านบึงนะเราก็ได้มา สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับณเวลานี้นะครับ ก็ คิดว่า ไม่น่าจะ พ้นฝีมือของตำรวจนะครับ
มีอะไรน่าสงสัยไหมครับ
ตรงนี้ขออนุญาตขอได้ สอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนนะครับ จึงจะพูดได้ตรงนี้นะว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่านะครับ ครับ
พนักงานทั้งสองนะครับ ทางตำรวจนี่สงสัยไหมครับ
ตอนนี้เราก็สอบสวนปากคำเขาอยู่นะครับสำหรับพนักงานซึ่งหัวหน้าฝ่ายการเงินของบริษัทกับพนักงานขับรถตู้ที่มาจอดนะครับ ก็สอบสวนเขาอยู่นะครับตอนนี้นะ
ได้เงินไปเท่าไหร่ครับ
3 ล้านกว่าบาทครับ ไปจ่ายเงินเดือนพนักงานของบริษัทฮะ
ปกติเงินจำนวนมากๆครับ ทางตำรวจต้องแจ้งตำรวจไหมครับว่าเวลามัน
เขาไม่ได้แจ้งมานะฮะตรงนี้เขาไม่ได้แจ้งแล้วไม่ได้ประสานทางฝ่ายเจ้าที่ตำรวจมานะครับถ้าเน้นในเรื่องการป้องกันแล้วก็เป็นการระมัดระวังในการ เหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะถ้าเกิดมีการมาเบิกเงินจากธนาคารเป็นจำนวนมากเนี่ยก็น่าจะมีการประสานตำรวจท้องที่ไว้สักหน่อยนะครับจะได้ช่วยเราในการดูแลความเรียบร้อยให้เหตุจะได้ไม่เกิดครับ